ปอแก้วขนมไข่สวัสดีครับ ครับผมวันนี้เช่นเคยครับมีสอนอยู่ที่ร้านปอแก้วขนมไข่นะครับผมวันนี้พี่ปองนะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับเดินทาง จากเมืองนนท์ใช่ไหมพี่
ใช่
เมืองนนท์นะครับผมมาเรียนนะครับที่ร้านปอแก้วขนมไข่นะครับผม มาทั้งครอบครัวเลยนะครับ3คนเลยนะครับผมน่ารักมากมีตัวเล็กมาช่วยด้วย <laughs> มีหยอดก็ได้แล้วนะครับตัวเล็กอะหยอดไส้ <laughs> ช่วยคุณแม่นะครับกลับบ้านไปต้องช่วยนะ <laughs> นะครับ ก็ พี่ปองนี้ก็คือ แนวคิดดีมากนะครับกะว่าจะออกจากงานสักประมาณปีหน้าใช่ไหมพี่ ก็เลยไปเรียนอะไรไปเยอะเลยนะครับเรียนเผื่อไว้นะครับแล้วก็อาจอนาคตอาจจะมีการเปิดร้าน อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขนมไข่เนี่ยนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับให้กับพี่ปองเองนะครับผม ตอนนี้ก็ทำหม้อที่2แล้วนะครับเริ่มที่จะคล่องแล้วนะครับ นี่เป็นคนที่ไม่เคยทำขนม ไม่เคยทำเลย นะครับ
กับข้าวก็ไม่ค่อย
<laughs> กับข้าวก็ไม่เคยทำนะครับเพิ่งจะบอกมา คนครัวอยู่ข้างหลังนะครับพี่ปองคนทำครัวนะครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่สิพี่เดิมเป็นคนทำครัวนะครับนี่พี่ปองนะครับ แสดงว่าพี่เดิมทำกับข้าวอร่อยนะครับ ถึงได้ทำครัวเลยอันนี้ก็ปิดฝานี้เลยครับผม
คนที่ปากเปีย
เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้หลังจากที่เราไม่เคยทำขนมมาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกนะครับเข้าครัวก็ไม่ค่อยจะเข้า <laughs> วันนี้ทำง่ายไหมพี่การเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงหยอดเนี่ยครับ
ก็คือจริงๆก็มีความกังวลนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่แบบว่าชอบทำครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็กังวลมาก่อนอยู่แล้วอะแต่แล้วก็
ครับ ครับผม ครับ
คือตั้งแต่ทีแรกก็เตรียมแล้วล่ะว่ามันอาจจะยากสำหรับเราแต่ทีเนี้ยแบบพอเราทำเข้าจริงๆอะ
ครับผม
คือมันก็ไม่มีอะไรที่มันยากสำหรับคนเราจะทำอะ
ครับ น่าเห็นไหม <laughs> แสดงว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจอยู่เนี่ยถ้าเขาทำไม่เคยทำอะไรเลยก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ต้องกลัว
คือถ้าเราตั้งใจที่จะทำแล้วอะยังไงมันก็ต้องทำได้
ครับ ครับผมนะฝากดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าท่านตั้งใจอยากจะทำจริงๆทำได้แน่นอนนะครับผมก็จะสอนเต็มที่ เก็บรายละเอียดให้ทุกเม็ด นะครับผม กลับไปนี้ต้องไปทำครัวแล้วเนี่ย <laughs> ทำขนมได้แล้ว <laughs> นะครับ ลองเปิดดูหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง มีทำสวยนะกรีดก่อน อ่ะถือตะแกรงเลยครับผมถือด้านนี้ดีกว่าโอเค
อันนี้ไม่มีท็อปปิ้งนะ
อันนี้เป็นฟรุตสลัดครับ นั่นไงสวยนะครับสวย สวยเหมือนในรูปที่ดูไหมพี่
ใช่ <chuckles> พอเห็นอันนี้แล้วเริ่มแบบมันจะมีสีสันขึ้น
<laughs> ครับ มีสีสันขึ้นนะ สำหรับนะครับ ภาคอีสานนะครับก็มีข่าวดีนะครับผม ผมจะเดินทางไปสอนที่จังหวัดอุดรนะครับวันที่5นะครับเริ่มต้นเดินทางวันที่5นะครับท่านใดที่อยู่ภาคอีสานนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคนสนใจนะก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าสอบถาม inbox โทรเข้ามาได้เลยนะครับเสร็จจากภาคอีสานแล้วนะครับผม ก็จะมีสอนที่ทางภาคใต้นะครับตอนนี้ก็มีมัดจำมาหลายท่านนะครับก็คือมัดจำที่จะเรียนนะครับโอนมัดจำมาไว้นะครับผมก็ทางภาคใต้นะครับก็ยังมีคิวว่างอยู่นะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ โทรมาก็ได้ inbox มาก็ได้ครับผม มาผมถือให้ครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย ของดีมืออาชีพแล้ว พี่ <laughs> เดิมบอกมืออาชีพแล้วนะครับของดีก็ต้องโชว์หน่อย <laughs> นี่พี่เดิมพูดเองนะจากคนไม่เป็นอะไรเลยนะครับ <laughs> พูดถึงทำกับข้าวนะครับพี่ก็ทำงานเก่งนะครับทำงานเก่งบางคนก็เก่งไม่เหมือนกันครับผม แต่ตอนนี้เก่งแล้วนะครับทำสวย สำหรับท่านใดนะครับที่ยังกังวลใจนะครับว่า ขนมเนี่ยจะอร่อยไหมนะครับ สามารถนะครับโทรมาสั่งชิมก่อนเรียนได้นะครับหรือท่านใดที่กังวลว่าจะทำได้ไหมนะครับ ผมการันตีเลยนะครับว่า มาเรียนที่นี่ครับทำได้แน่นอนนะครับถ้าทำไม่ได้นะครับเราก็จะสอนจนกว่าทำได้นะครับผมถ้าติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามนะครับหรือว่า เรียนรู้ซ้ำได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผม วันนี้ถ้า อย่างพี่ปองทำได้นะครับก็ไม่ต้องกังวลว่าใครจะทำไม่ได้
ทุกคนทำได้หมด
<laughs> ทุกคนทำได้หมดนะพี่ปองบอก <laughs> พี่เดิมบอกว่าจริง <laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะได้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ปองเองนะครับทำได้ดีมากนะครับเนี่ยฝีมือพี่ปองล้วนๆนะครับผมฟูแล้วนะสวย
โอเค
<laughs> พอใจเนาะวันนี้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้นะครับทำได้เนาะ
ได้ค่ะ
ก็คือเราสอนจนกว่าทำได้จนกว่าพอใจนะครับผมก็ยังไงนะครับ สำหรับพี่ปองนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นจบภารกิจสำหรับวันนี้แล้วนะครับก็ยังไงขอให้ ถ้าออกจากงานมาขอให้กิจการรุ่งเรืองเนาะ
ได้
เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือร่ำรวยนะครับผมสุขภาพแข็งแรงครับก็ยังไงเจอกันพรุ่งนี้นะครับอีกวันหนึ่งนะครับยังไงวันนี้ผมกับพี่ปองครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดี